สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องของก้อยฟอร์ดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็จะพามาพบกับเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็น Everest นะคะ Titanium ตัวสปอร์ตของเรานะคะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมความเท่แล้วก็ดุดันนะคะ เดี๋ยวเราไปพบนะคะว่ากับชุดแต่งมีอะไรบ้างนะคะสำหรับราคาค่าตัวของเขานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ก่อนไปก่อนจะไปรับชมนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับเจ้า Everest Titaniam Sport คันนี้นะคะ มีความเท่ดุดันเป็นอย่างมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีบลอนด์นะคะ สีบลอนด์เงินนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ของเขานะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรนะคะ แรงม้าจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้าเลยค่ะ แรงบิดจะสูงสุดจะอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกแต่งน้อยนะคะ แต่ดูสปอร์ตและก็เท่ดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สำหรับด้านบนนะคะ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะ เป็นตาเอเวอเรสต์สีดำอยู่แล้วนะคะ มาพร้อมกับชุด F หนึ่งห้าศูนย์ Spider ค่ะ ทั้งชุดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ รวมทั้ง front นะคะ front ตัวนี้จะทำเป็นสีดำเงานะคะ Ford ตรงนี้นะคะ เพื่อให้ตัดกับสีของตัวรถนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะ ทั้งสามจุดเลยนะคะ เพิ่มความส่องสว่างให้กับด้านหน้านะคะ กระจังรังกระจังหน้ารังผึ้งของเขาขนาดใหญ่ระบายความร้อนได้ดีนะคะ มาพร้อมกับทางด้านล่างนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัดในชุดเดียวกันนะคะ ให้เป็นสีบลอนด์เงินนะคะ ตัดกับสีดำทางด้านล่างนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ เป็นไฟตัดหมอกนะคะ ในชุดของเขานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์เป็นรูปตัว C แบบนี้นะคะ ที่เห็นส่วนมากเราจะแต่งกันใน Ranger นะคะ แต่เราคันนี้นะคะ ลูกค้ายกเอามาใส่ในเอเวอเรสต์นะคะ ก็จะเพิ่มความดุดันเข้าไปอีกแบบนึงนะคะ ในส่วนของไฟค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟหน้านะคะ จะเป็นไฟหน้า Mustang เต็มระบบนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะเป็น Blue Eye นะคะ คือจะเลือกสีได้นะคะ ตรงนี้สามารถเลือกสีเป็นสีฟ้าสีแดงก็ได้นะคะ พร้อมครีบฉลามสามครีบเลยนะคะ แล้วก็เป็นไฟ daytime นะคะ แต่งน้อยค่ะ แต่ดุดันมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ คิ้วล้อนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้จะเป็นหกนิ้วเลยนะคะ มาพร้อมยางกับแม็กนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้นะคะจะเป็นแม็กของ Fuel เลยนะคะ พร้อมยาง บี เอฟ นะคะ Goodrich ในส่วนของซีรีส์ยางตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น สองเจ็ดห้า นะคะ ทับ ห้าสิบห้า นะคะ อาร์ ยี่สิบ นะคะ ก็จะเป็นแม็ก ยี่สิบ นิ้วนั่นเองนะคะ กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นสี ดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกระจกมองข้างขนาดใหญ่อยู่แล้วนะคะ ข้างบนค่ะ ตัวนี้จะเป็นแรปหลังคาสีดำนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะจากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของเบ้ามือเปิดค่ะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจของเรานะคะ ตั้งแต่รุ่น Wildtrak ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นกุญแจแบบ Smart Keyless นะคะ เพียงเรามีกุญแจอยู่ในมือนะคะ เราสามารถเปิดแล้วก็แตะปิดได้เลยนะคะ เป็นแบบ Smart Keyless นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างค่ะ แรปหลังคานะคะ สีดำตั้งแต่ด้านหน้ามาถึงด้านท้ายเลยนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะคะ ตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะคะ คาดท้ายตรงนี้นะคะ ที่มีตาเอเวอเรสต์แบบนี้นะคะ เวลาเหยียบเบรกนะคะ หรือว่าเราเปิดไฟหน้านะคะ ตรงนี้มันก็จะเป็นตาเอเวอเรสต์ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นคาดท้ายแบบมีไฟนะคะ นี่ค่ะ บ่งบอกที่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้จะเป็นสปอร์ตเลยนะคะ รวมถึงชุดของเขานะคะ ชุดทางด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทางด้านล่างแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ ทำงานพร้อมกับจอทางด้านหน้าเลยนะคะ สวยงามค่ะ ลูกค้านะคะ ถ้าอยากได้เป็น ชุดแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะคะ ลองทักลองโทรมาคุยกับก้อยดูได้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแนวทางการแต่งรถเจ้า เอเวอเรสต์คันนี้นะคะ ไม่ว่านะคะลูกค้าจะต้องการเป็นแต่งน้อยนะคะ หรือว่าจะเป็นเลือกเป็นตัวดอกเบี้ยต่ำนะคะ ยังไงนะคะ ลองทักลองโทรนะคะ ลองแอดไลน์มาคุยกันดูนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่ด้านล่างนะคะ ส่วน อี พี ต่อไปนะคะ ก็จะพาไปพบกับเจ้าตัวไหนนะคะ กดกระดิ่งไว้ให้ก้อยด้วยนะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับ อี พี นี้นะคะ สวัสดีค่ะ